สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เจอกันในไลฟ์ที่ 103 นะครับ วันเสาร์ที่ 4 นะครับ กันยายน 2564 เรื่อง ขั้นตอนการฟ้องและก็หลักฐานนะครับ แล้วก็ ค่าดำเนินการ นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนี่หลายท่านก็ จะสอบถามนะครับ ในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการเนี่ย นะฮะ จำนวนมาก นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะคิดว่า คดีแบบนี้มันต้องแจ้งความนะครับ ถามแบบเสร็จปั๊บก็พรุ่งนี้หนูจะไปแจ้งความเนี่ย นะฮะ สวัสดีครับคุณชยานะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา จะให้ทนายความดำเนินการเนี่ยไม่ต้องแจ้งความก็ได้ครับ นะฮะ ไม่ต้องไปแจ้งความก็ได้ครับ สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ ขั้นตอนอย่างเช่นของผมเนี่ย สมมุติท่าน ติดต่อมาทาง inbox อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนะครับขอ ทางกล่องข้อความต่างๆอะไรนะครับนะ ท่านก็สามารถที่จะ เดี๋ยวนะฮะผมเปิดอันนี้ก่อน สอบถามได้เลยนะครับว่า เบื้องต้นนี่เราจะขอดูโพสต์ก่อน ขอดูข้อมูลก่อนว่าข้อมูลที่ท่าน ต้องการให้เราฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ย นะครับมันเข้าข่ายเป็นความผิดไหมเดี๋ยวนะฮะ ถ้าดูแล้วมันเข้าข่ายเป็นความผิดเนี่ยครับ เราก็จะสอบถามเลยว่า ตรงเนี้ยมันจะมีหลักฐานมีชื่อมีสกุลของอีกฝั่งหนึ่งไหม ถ้าท่านบอกว่ามันมีชื่อสกุลของอีกฝั่งหนึ่งครบถ้วนแบบนี้ครับนะฮะ ก็จะถามต่อไปว่าอยู่ที่ไหน นะครับ จะฟ้องจำเลยกี่คนนะทำนองนี้ครับ จะถามต่อไปถามมาอยู่ที่ไหนก็คือเป็นการคำนวณหรือการ อยากรู้ว่า สถานที่ที่จะฟ้องเนี่ยมันใกล้ไกลเขตศาลมันอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้เช่นอยู่ทางเชียงใหม่อยู่ทางใต้แบบเนี้ยเราจะได้รู้นะครับ หรืออยู่ในกรุงเทพเราจะได้รู้มันจะมีผลต่อค่าใช้จ่ายนะครับต่อมาเมื่อรู้แล้วว่าเราอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนี่ยครับต่อไปเราจะถามต่อไปว่า คู่ความในคดีหรือการจะฟ้องคดีเนี่ย จะฟ้อง จำเลยกี่คนนะครับขอเข้า Facebook ก่อน นะครับ จะฟ้องจำเลยกี่คน เราก็จะถามต่อนะครับเข้ามาที่เพจก่อนนะครับ โอเคเราอยู่ในหน้าเพจนี้ นะครับท่านจะได้เห็นหน้าเพจนี้ นะครับ เราจะได้ถามว่าจะฟ้องประมาณกี่คน นะฮะ ถูกไหมฮะ จะได้ทราบว่าการฟ้องเนี่ยนะครับ ท่านจะฟ้องกี่คนนะครับเราจะได้รู้ จะได้มาคำนวณรายละเอียดคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ได้นะครับ เสร็จแล้วนี่พอเราดูแล้วว่า โอเค นะครับ รายละเอียดต่างๆครบถ้วนแล้วต่อไปเราก็จะประเมินราคาให้กับทาง ตัวลูกความทราบว่า คดีเนี้ย เราจะเรียก ค่า ดำเนินการนะครับ จะเรียก เท่าไหร่จากลูกความ ซึ่งไอการจะเรียกเท่าไหร่นั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่ามันใกล้ไกลครับ นะครับ ใกล้หรือไกลนะครับ ฟ้องมาก บางคนบอกว่าทำไมต้องคิดเพิ่มล่ะแน่นอนครับ ถ้าเราฟ้องคนเดียวเราก็หาข้อมูลคนเดียวถูกไหมครับ หาข้อมูลตัว จำเลยเพียงคนเดียวแต่ถ้าเกิดเราฟ้องหลายคนเนี่ยเราต้องหาข้อมูลจำเลยเนี่ย จำนวนมาก นะครับหาหลายคน ก็เท่ากับว่าทำงานเหมือนกับเราฟ้องหลายสำนวนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ขั้นตอนนะครับในการถามสมมติครับ เราก็จะวางว่าโอเคท่านจะไหวเท่านี้จะได้วางถูกว่าเอาท่าน ชำระได้หรือว่า วางค่าเสียหายไว้เพียงเท่านี้ เราจะได้ประเมินถูกว่า คดีเนี้ย เราจะรับดำเนินการให้ท่านเนี่ย ได้ มากน้อย หรือไม่เพียงใด นะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับสมมติท่านตกลงแล้วว่า โอเคคดีเนี้ย เราท่าน สู้ได้หรือว่ามีค่าดำเนินการประมาณเท่านี้ ถัดไปก็จะมาดูว่า ราคาหรือค่าใช้จ่ายประมาณเท่านี้ ทนายบอกทนายทำได้ก็ต้องมาดูขั้นถัดไปว่า เอ๊ะอย่างเนี้ยจะมีการ ชำระหรือการผ่อนชำระกันอย่างไรก็มาคุยกันอีกทีนึงว่า จะดำเนินการอย่างไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะถ้าท่านบอกว่าโอเคเงื่อนไขการชำระสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาพูดเรื่องของเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างซึ่งเอกสารต้องเตรียมหรือหลักการพวกนี้มันเป็นเทคนิค ของทนายความอย่างถามผมผมไม่บอกหรอก นะครับผมไม่บอกท่านหมดอาจจะบอกได้แค่บางส่วนบอกหนูต้องเตรียมอะไรบ้างเพราะอะไรครับถ้าเกิดบอกหมดปั๊บเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้ว นะฮะ ก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดว่า เงื่อนไขสมมติท่านบอกอธิบายแล้วว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรจะฟ้องกี่คน เราประเมินให้แล้วท่านว่าโอเคประเมินว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ พอประเมินเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาคุยเรื่องว่า เงื่อนไขการชำระหรือการจ่ายเท่าไหร่ นะครับถ้าสองอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยจากนั้นเราจะบอกว่าเอกสารเนี่ยครับที่ต้องการมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5เอกสารจะส่งได้เมื่อไหร่ อีก3วันครับโอเคอันอีก3วันนัดทำสัญญา อีก3วันอ๋ออีกอาทิตย์หนึ่งเตรียมเอกสารเสร็จอีกอาทิตย์หนึ่งนัดทำสัญญา นะครับแต่ก่อนหน้านี้ท่านยังไม่ต้องจ่ายนะ ยังไม่ต้องจ่ายนะครับอาจจะจ่ายค่าปรึกษา นะก็ไม่มากครับเพื่อจะได้รู้การทำงานเป็นขั้นเป็นตอนว่ามีอะไรบ้างครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับนะฮะอันนี้คือวิธีปฏิบัติของผมนะฮะส่วนเอกสารหลักฐานต้องเตรียมนะครับที่ถ้าที่บอกได้ก็คือหลักๆก็คือชื่อสกุลของบุคคลที่เราจะฟ้องครับเป็นตัวหลักนะอย่างน้อยหนึ่งต้องมีตัวนี้ก่อนเป็นชื่อสกุลที่เราจะฟ้องแล้วก็ข้อความที่ เราเห็นว่าเป็นข้อความที่หมิ่นประมาทหรือข้อความที่ทำให้เราเสียหายเนี่ยนะครับก็ นั่นคือตัวหลักส่วนอื่นๆก็คือเป็นพวก URL เป็นพวกประวัติการใช้ Facebook อะไรพวกเนี้ยอีเมลเบอร์โทรความเชื่อมโยงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับกลุ่มเพื่อน นะครับเอกสารที่จะมัดหรือทำให้คนถูกฟ้องเนี่ยไม่สามารถหนีหรือดิ้นได้ว่าไม่ใช่ Facebook เขาเนี่ยนี่หน้าที่ทนายความ ต้องหาเอานะครับหรือต้องเป็นเทคนิคที่จะต้อง รวบรวมเข้ามา หรือนอกจากนั้นเป็นเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวกับ ความเสียหายนะครับหรือเอกสารที่เกี่ยวกับ ตัวของผู้ถูกด่าหรือถูกประจานถูกว่าจบการศึกษาทำงานอาชีพอายุสังคมทำนองนี้ครับเราก็จะรวบรวมให้ นะครับหรือว่าความเสียหายนั้นนำไปสู่ความเสียหายเชิงธุรกิจเช่น จากที่รับเหมาก่อสร้างได้เดือนละหลายๆไซต์งานหลายๆเจ้า หลังจากถูกด่านี่ก็คือไม่มีงานเลยแบบนี้ เราก็ไปประเมินว่าไอ้ที่เขาไม่จ้างนะครับหรืออาจจะมีลูกค้ารายใดยกเลิกสัญญาไปด้วยเหตุว่าเห็นข้อความในเพจเห็นข้อความใน Facebook เห็นข้อความใน LINE แล้ว เกิดความไม่มั่นใจว่า ตัวของ บริษัทที่เราจะจ้างสร้างบ้านเนี่ยจะสร้างให้เราได้หรือไม่อย่างไรครับก็ยกเลิกสัญญาไปอันเป็นผลโดยตรง นะครับจากการที่จำเลยกระทำหรือไม่แล้วก็รวบรวมและนำมาสู่ตัวเลขในการกำหนดค่าเสียหายนะครับนี่ก็คือขั้นตอนที่สมาชิกหลายท่านเนี่ยก็ อยากจะทราบว่าเราต้องใช้อะไรบ้างครับ แต่ของทนายเนี่ยไม่เกี่ยวการแจ้งความนะไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกันกับการแจ้งความนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแจ้งความไว้แล้วก็ได้ครับก็สามารถที่จะ ดำเนินการต่อไปได้นะครับ นะครับ <coughs> นะฮะ แจ้งความแล้วก็ดำเนินการต่อได้แต่ถามว่าจะต้องไปแจ้งความทุกกรณีไหมทุกอันไหมก็ไม่จำเป็นครับนะไม่จำเป็นนะครับ <coughs> ทีนี้วิธีการปรึกษาในทางเพจทางไลน์ทางอะไรที่ให้ไว้ส่วนใหญ่ก็คือว่าถ้าท่านติดต่อเข้ามาครับก็จะมี ตัวเลขหรือตัว ข้อความขึ้นมาให้ท่านก็ได้ดูข้อความอ่านข้อความว่า ทางเพจก็มีบริการอย่างไรนะครับเช่นมีการเรียกเก็บค่าปรึกษาทำนองนี้นะ ปรึกษาทางไลน์ปรึกษาทางโทรศัพท์ พูดคุยกัน นะครับส่งหรืออาจจะเป็นแบบวิดีโอคอลเห็นภาพเห็นเอกสารเห็นตัวเลขก็ ขึ้นอยู่กับตัวของ ผู้ขอรับคำปรึกษาว่า จะขอรับคำปรึกษาในลักษณะไหน นะครับ บางคนก็ขอรับคำปรึกษาประเภทโทรทีเดียว บางคนก็ ขอใช้วิธีการคุยทางไลน์นะครับอยากจะส่งเอกสารอะไรให้ดู บางท่านส่งมาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เก็บค่าปรึกษานะฮะเพราะเยอะนะครับเยอะมากบางที50แผ่นเงี้ย มันเยอะนะครับนะ เอาละครับก็สรุปว่า ขั้นตอนการปรึกษานะครับแน่นอนท่านปรึกษามาอาจจะมีค่าปรึกษาต่างๆก็ว่าไปนะ สองก็คือว่า ถ้าเข้ามาปรึกษาปั๊บเนี่ยถ้าเกิดท่านบอกว่าจะฟ้องอย่างเนี้ยนะครับแต่ว่าผมจะไม่ตอบว่า ทำอะไรได้บ้างนะไม่ค่อยตอบคำถามนี้ หนูทำอะไรได้บ้างเงี้ยไม่ค่อยตอบคำถามนี้ ก็คือ ท่านต้องถามเลยว่าโอเคลักษณะแบบเนี้ยมันฟ้องได้หรือฟ้องไม่ได้ นะครับนะฮะเป็นต้นว่า เอาโพสต์ให้ดูบอกว่าโอเคคดีนี้ช่วยดูหน่อยครับฟ้องได้หรือไม่ได้ถ้านิดเดียวผมก็ตอบให้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเยอะอย่างเงี้ยตอบไม่ได้ ตอบมั่วไปเกิดปัญหาเหมือนกันนะครับผมไม่ได้อะไรเลยครับไปตอบไปเดี๋ยวก็เกิดปัญหาอันนั้นก็เกิดว่ามันเยอะอย่างเงี้ยเก็บค่าปรึกษา หลายแผ่นนะครับ บางทีคำถามตั้งมาคำถามเนี่ยคำถามเดียวพิมพ์ไว้เบ็ดเสร็จเลย แล้วก็เอาไปถามทนายไว้ทั่วแล้วนะครับและอยากจะรู้ว่าทนายตอบตรงกันหรือเปล่าแบบเนี้ยคำถามเนี่ยยาวเป็น30บรรทัดครับ ยาวมากนะครับ คือไม่ได้พิมพ์ในระหว่างโต้ตอบอะครับเป็นคำถามพรวดเดียวเลยอะ อยากจะถาม10คำถามแบบเนี้ยอันเนี้ยคิดค่าปรึกษา นะครับ ทีนี้ พอท่านถามแล้วผมก็จะถามเบื้องต้นเมื่อกี้ที่บอกครับอยู่ที่ไหนจะฟ้องกี่คนเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับเราก็มาประเมินว่าโอเคโจทก์กี่คนจำเลยกี่คนค่าเสียหายเท่าไหร่คู่ความอยู่ที่ไหนนะครับเราก็ประเมินค่าใช้จ่ายให้ดูความว่าประเมินค่าใช้จ่ายเท่านี้นะแล้วก็ในเท่านี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมมีค่าขึ้นศาลในอนาคตมีค่าส่งหมายประมาณนี้ลูกความก็จะคำนวณ ลูกความก็จะถามต่อว่าเอ๊ะไอตัวราคาเนี้ยสามารถที่จะผ่อนจ่ายได้หรือไม่เราบอกราคานี้ก็ผ่อนจ่ายได้กี่งวดก็มาคุยกัน สมมติลูกความตกลงในกรอบเงื่อนไขที่พูดดังกล่าวข้างต้นแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ค่อยส่งรายละเอียดเอกสารทั้งหมดมาให้ผม ถามว่าทนายความไม่ดูเอกสารเลยหรือว่า จะได้หรือไม่ได้ครับดูแล้วไงเมื่อกี้คร่าวๆครับคร่าวๆคร่าวๆไอ้ข้อตกลงเนี้ยก่อนที่เราจะรับเงินคุณมานะครับ ก่อนที่จะรับเงินงวดแรกมาเนี่ย เราต้องดูเอกสารหลักฐานอีกรอบหนึ่ง รอบแรกเราสกรีนก่อนว่ามันโอเคมันพอไปได้ พอท่านตกลงในเงื่อนไขของราคาค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนั้นแหละครับผมจะเรียกเอกสารมาดู พอดูปั๊บถ้ามันได้ปั๊บก็นัดทำสัญญาเลย หรือโอนเงินหรือมัดจำได้เลยครับนะฮะพอเราบอกโอเคนี่ได้หลักฐานเนี่ยนะ ก็เข้าสู่กระบวนการทำสัญญาว่ามัดจำได้เลย นะครับอันนี้คือเงื่อนไขปฏิบัติกันนะครับผมจะทำลักษณะแบบนี้100เคสก็คือเหมือนกันหมดนะครับคล้ายๆกันหมดนะครับนะ บางท่านก็บอกว่าให้วิเคราะห์อย่างเดียว มีค่าปรึกษาให้ประมาณเท่านี้ให้วิเคราะห์อย่างเดียวได้เหมือนกันครับ ส่งเอกสารหลักฐานก็แสดงว่าค่าทนายไม่ต้องไปคุย ใกล้ๆไม่ต้องถามมีงบเท่านี้ ให้วิเคราะห์ให้หน่อยว่าเอ๊ะข้อความทั้งหมดเนี้ยมันพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะฟ้อง ส่วนถ้าเกิดฟ้องได้เขาจะจ้างหรือไม่จ้างฟ้องใครก็อีกเรื่องหนึ่ง เราก็มาดูให้ ใช้เวลาสักวันหนึ่ง2 วันถ้าเอกสารเยอะ ทำเอกสารหนังสือให้หรือโทรแจ้งเขา นี่ก็มีเหมือนกันนะครับนะ ถ้าเกิดเขามาจ้างเราเราก็หักค่าใช้จ่ายบางส่วนให้ได้ อันนี้คือขั้นตอนนะ ส่วนเอกสารพอเราบอกว่าได้โอเคเงื่อนไขข้อความน่าจะฟ้องได้ ข้อตกลงเรื่องค่าทนายพอเป็นไปได้นะครับ การแบ่งจ่ายผ่อนชำระได้ เอาเอกสารเรียกมาดูแล้วได้โอเค นัดทำสัญญาเลย นัดทำสัญญาก็จะแต่งทนาย เซ็นท้ายฟ้อง มอบอำนาจ3 อย่าง แต่งทนายท้ายฟ้องแล้วก็มอบอำนาจส่งไปให้ท่านเซ็น ท่านก็ปริ้นจากไฟล์ PDF แล้วก็ส่ง เอกสารหลักฐานทั้งหมดกลับมาพร้อมกับท้ายฟ้องใบแต่งและมอบอำนาจมาให้ผม มาที่สำนักงานสำนักงานก็จะ ท้ายฟ้องนะครับใบแต่งท้ายฟ้องมอบอำนาจและมีสัญญาหนึ่งตัวเรียกว่าสัญญาจ้างว่าความงั้นเราส่งเอกสารไปให้ท่าน4รายการ ส่งท้ายฟ้อง ส่งใบแต่ง ส่งมอบอำนาจแล้วก็ส่งสัญญาไปให้ ท่านก็เซ็นเอกสารทั้งหมดนะครับ นะเซ็นสัญญา เซ็นท้ายฟ้องเซ็นใบแต่งนะครับมอบอำนาจกลับมาให้ผมที่นี่ ผมก็จะรับเอกสารแล้วก็ท่านส่งกลับมาพร้อมเอกสารทั้งหมดนะครับ เราก็มาทำสำนวน ทำสำนวนเสร็จถ้าเกิดท้ายฟ้องไม่ต้องแก้ใบแต่งไม่ต้องแก้ เราก็จะเอาชุดที่ท่านส่งมาให้เนี่ยไปฟ้องได้เลยให้ท่านตรวจคำฟ้องตรวจฟ้องเดี๋ยวนี้ก็เราก็ใช้ Google ใช้ LINE นะครับ LINE กลุ่มนะครับ LINE กลุ่มนี่ตอนนี้ก็สามารถที่จะแชร์ คำฟ้องให้ลูกความตรวจทีละบรรทัดทีละหน้าได้แล้ว ก็ประชุมตรวจกันหรือว่าถ้าไม่ใช้วิธีนี้เราก็ทำคำฟ้องเสร็จส่งให้ลูกความตรวจเลยไปตรวจสักวันหนึ่งลูกความบอกโอเคหรือแก้อะไรก็ส่งกลับมาให้ผมแต่ลูกความอยากจะถามทีละบรรทัดทีละส่วนก็ขึ้นจอเลยทั้งคู่อยู่จังหวัดไหนก็ขึ้นจอก็ได้ครับนะอันนี้ก็คือเป็นวิธีปฏิบัติในสมัยใหม่ในยุคของโควิดนะลูกความบางท่านบอกว่าจ่ายตังค์ตั้งหมื่นสองหมื่นเนี่ยอยากเห็นหน้าทนายความก็มาที่สำนักงาน นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ถ้าเกิดให้ทนายความออกไปหาเนี่ย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับนะ อันนี้คือว่า เป็นหลักการที่เราทำทั่วไปนะ สำหรับท่านที่ไม่เคยจ้างทนายไม่เคยอะไรเนี่ยก็ฟังคลิปนี้เข้าใจได้ผมจะทวนให้ 2-3 รอบนะ เหตุผลที่เราต้องถามว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับไม่ใช่ไปตลกไอ้ที่ในเพจก็ว่าคุณพี่อยู่ที่ไหนไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือถามว่า เราจะได้รู้ว่าคดีเนี่ยมันใกล้ไกล เช่นท่านอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเราก็ต้องบวกค่าเดินทางท่านไป นะครับ บวกค่าใช้จ่ายค่าเดินทางไปอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าต้องเดินทางหลายรอบพอมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ในกรุงเทพไอ้ส่วนเนี้ยอาจจะไม่ต้องมีเลยก็ได้นะครับท่านอยู่ใกล้ๆท่านจะโจทย์กี่คนครับเรื่องนี้โจทย์กี่คน บางทีป้าไปโจทย์5คนอย่างเงี้ยทนายตายเลยต้องทำเอกสารให้กับโจทย์5คน โจทย์คนเดียวค่ะจำเลยกี่คนอ๋อไม่มากนะครับจำเลยแค่10คนไง10คนเนี้ยจำเลย10คนต้องคิดค่าทนายความเพิ่มเนื่องจากว่าเราต้องไปหาเอกสารปริ้นข้อมูลจัดทำสำนวนให้กับคน10คนแบบเนี้ย มันต่างกับการเราฟ้องคนเดียวนะเราฟ้องเราทำเอกสารแค่คนเดียว10คนอ๋อค่าทนายความจะแพงขึ้นหน่อยนะ โอเคเอาต่อไปเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่เรียกค่าเสียหาย10ล้านค่ะเรียกค่า10ล้านจะต่างกับ300,000เราต้องทำเอกสารหลักฐานเนี่ยเราจะหาข้อมูลจากไหนให้ลูกความเสียหาย10ล้าน เอารายได้เอาอะไรมาเขียนให้มันครบถ้วนว่าคุณมีความเสียหาย10ล้านอย่างน้อยก็ต้องเป็นดารานางแบบนักร้อง ถูกไหมครับเอามาใส่ไว้ในคำฟ้อง เพราะอะไรครับเพราะเราสืบไม่ได้ก็ยุ่งเหมือนกัน นะครับสืบไม่ได้ยุ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องมารวบรวมพอเราถามกลุ่มพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ประเมินราคา ค่าทนายประเมิน ค่าใช้จ่ายลูกความที่เขาต้องจ่ายให้กับเรา นะครับในระหว่างนั้นเขาอาจจะถามแล้วว่าเอ๊ะมีค่าเดินทางอะไรเพิ่มเติมไหมเราบอกไม่มีแล้วมีเท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับ พอเราคำนวณค่าใช้จ่ายลูกความเสร็จแล้วเนี่ยลูกความก็ถามต่อมาว่าไอ้ตรงก้อนเนี้ยต้องจ่ายเมื่อไหร่จ่ายอย่างไรแล้วก็บอกว่าไอ้ค่าทนายก็แบ่งจ่ายได้ส่วนค่าขึ้นศาลเนี่ยก็โดยหลักแล้วไปจ่ายในวันยื่นฟ้องส่วนค่าธรรมเนียมศาลก็แล้วแต่ นะครับค่าธรรมเนียมศาลก็แบ่งเป็นค่าขึ้นศาลค่าขึ้นศาลเขาที่ค่าขึ้นศาลที่ต้องจ่ายในขณะ ที่คำนวณจากทุนทรัพย์1ก้อนกับค่าขึ้นศาลที่เป็นค่าขึ้นศาลในอนาคตก็100 บาทนะครับค่าขึ้นศาล ที่คำนวณจากทุนทรัพย์ก็2%นะครับในกรณีทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 บาทก็เสีย 1,000 ใช่เราฟ้อง 300,000 แบบนี้นะครับเราก็จะเสีย 1,000 นะครับแล้วก็ค่าขึ้นศาลในอนาคตอีก100 บาท ส่วนค่าส่งหมายให้กับจำเลยนั้นก็ประมาณไปครับประมาณ500 บาทนะครับอาจจะ600 700อาจจะ450 บาท ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำเลยก็อยู่ที่ไหนถ้าเขตเมืองหน่อยกรุงเทพก็450 บาทแต่ถ้าเกิดอยู่ไกลๆหน่อยก็อาจจะเป็น600ก็ได้นะครับ บางพื้นที่นะทางภาคเหนือนะครับบางพื้นที่เนี่ยแพงนะครับ ทีนี้ พอเรารู้อย่างนี้แล้วครับต่อมาเราก็มาดูว่า โอเคเรารู้แล้วทั้งหมดแล้วเนี่ย ต่อไปก็อย่างที่ผมกล่าวเมื่อกี้เนี่ยรอบ3นะผมทวนให้นะครับก็มาดูเรื่องเอกสารเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้าง1 2 3 4 5 6ถูกไหมฮะ1 2 3 4 5 6ที่ต้องเตรียม ที่ผมบอกเมื่อกี้ให้ส่งกลับมาพร้อมกับ ส่งกลับมาพร้อมกับใบแต่งทนายไทยฟ้องมอบอำนาจและก็สัญญาถ้าส่งกลับมาไม่ได้ก็อาจจะส่งเป็นไฟล์สแกนมาก็ได้ส่งไฟล์รูปภาพมาก็ได้ย้อนหลังตามหลังมาก็ได้ครับ นะครับทนายก็จะทำสำนวนเสร็จก็จะใช้เวลากี่วันขึ้นอยู่กับสำนวนเล็กสำนวนใหญ่ สำนวนเล็กก็7วันใหญ่ก็15วันแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีชื่อก็ยากหน่อยอาจนานเช่นฟ้องเป็น10 20คนเนี่ยบางทีการหาชื่อเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือน2เดือนเหมือนกันนะ3เดือนก็มีเนื่องจากว่ามันหาชื่อไม่ได้นะครับพอหาชื่อไม่ได้ก็ฟ้องไม่ได้นะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการดำเนินการในการฟ้องนะครับส่วนหลายท่านบอกว่าจะเรียกค่าเสียหายได้เท่าไหร่ยังไงนั้นเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย ผมจะมาพูดให้ฟังว่า ค่าเสียหายในคดีหมิ่นประมาทเนี่ย เขาเรียกกันได้มากน้อยเพียงใดนะขึ้นอยู่กับอะไรเป็นปัจจัยนะโอเคนี่คือขั้นตอนการจ้างนะครับค่าดำเนินการแล้วก็ หลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็พูดหลักฐานก็ทั่วไปครับชื่อสกุลจำเลยแล้วก็เลข13หลักถ้ามีได้ก็ดีแล้วก็ที่เขาโพสต์นะครับ2หลักนี้หาได้ก่อน ข้อความที่โพสต์ได้เป็นความผิดนะ เราสามารถที่จะเข้ามาดำเนินการต่อให้ได้ เอาละครับในคลิปนี้ก็ มาพูดขั้นตอนทั่วไปนะครับ ในของผมนะแต่ของทนายความอื่นอาจจะกระชับหรืออาจจะมีขั้นตอนที่ เรียบง่ายกว่านี้นะครับแต่ของผมทำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดท่านไหนสะดวกอีกแบบหนึ่งก็ลองเสนอมาดูครับ นะครับเพื่อให้ทำคดีได้นะครับ สวัสดีครับผมครับท่านไหนเข้ามาแล้วทักทายด้วยนะวันนี้วันหยุดอาจจะพักผ่อนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดอีกคลิปหนึ่งนะแต่ตอนนี้จะไปไลฟ์สดในกลุ่ม ฉ้อโกงก่อนนะครับสวัสดีครับผม